ผมเป็นคนหนึ่ง นะครับ ได้คลุกคลีกับวงการการศึกษามาเนี่ยตั้งแต่จำความได้ก็น่าจะประมาณ สิบสาม สิบสาม ปีจนตอนนี้ ยี่สิบ ปีกับการคลุกคลีในวงการการศึกษา ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านให้ข้อคิดให้ความเห็นมาหลายคนมาก หนึ่งในนั้นนะครับ ผมเคยได้ยินว่าอานนท์เขาจะเรียกว่าดูก่อนอานนท์เขาชอบแซวผม ดูก่อนอานนท์ ถูกต้องถูกใจ ให้รีบทำ ถูกต้องไม่ถูกใจ ต้องทำ ไม่ถูกต้องแต่ถูกใจ อย่าทำ ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจไม่ต้องทำ สี่อย่าง เท่านั้นไม่พอโตขึ้นมาอีกหน่อยก็มีคนมาบอกผมอีกแล้วดูก่อนอานนท์ อยู่ไม่เป็น เย็นไม่พอ รอไม่ได้ เป็นใหญ่ยาก ครับ ในวันนี้ครับผมอานนท์ครับอานนท์เอกปัชชาคุณครูโรงเรียนแม่วงพิทยาคมนะครับเรียนท่านรองคณบดีครับท่านอาจารย์ประจำวิชาคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับ วันนี้กระผมก็จะออกมาพูดในเรื่องของซ้ายกลางขวา ถ้าท่านเป็นผู้นำท่านจะทำอย่างไร ในหนึ่งช่วงชีวิตคนนะครับหนึ่งไซเคิลชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะอาชีพอะไรหรอกครับท่าน ท่านจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องตัดสินใจ และไอ้การตัดสินใจครั้งนั้นน่ะบางครั้งมันจำมันทำให้ท่านเนี่ยจำจนไม่ลืมอะครับ จำแบบไม่มีวันลืมเลย ด้วยเอฟเฟกต์ของมันเพียงท่านตัดสินใจแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว ภาพจำนั้นน่ะจำไปจนท่านจนชั่วชีวิตท่าน นะครับ ว่าไอ้การตัดสินใจเราเอ๊ะ เคยไหมฮะ ในฐานะผู้บริหารหรือว่าในฐานะครูหรือว่าคณาจารย์ สิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วเราเราพอกลับบ้านไปกลับที่พักไปแล้วนึกย้อนขึ้นมา เอ๊ะ เราตัดสินใจแบบเนี้ย มันใช่แน่เหรอ สิ่งที่เราพูดไปในวันเนี้ย มันเป็นเพราะอารมณ์ มันเป็นเพราะหลักการมันเป็นเพราะเหตุผลหรือมันเป็นเพราะความเชื่อหรือบริบทมันพาไป นะครับวันนี้ผมก็เลยนำเสนอในเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่เรียกว่าผู้บริหารหรือว่าผู้นำเนี่ยทักษะที่ท่านควรจะมีและสำคัญอย่างยิ่งคือความเด็ดขาดในการตัดสินใจ นะครับ เรามีการอบรมพัฒนาบุคลากรต่างๆมากมาย ท้าความไปตั้งแต่เช้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันการทุจริตนะครับเรื่องของการมีส่วนร่วมการพัฒนามากมายนะครับและเราก็หวังว่า พวกเราเนี่ยจบกันไปแล้วเรียนรู้กันไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นผู้บริหารที่กล้าตัดสินใจในสิ่งที่เราเรียกว่าถูกต้อง ในสิ่งที่เรียกว่าถูกต้อง ตามความจริงในแก่นแท้ถูกไหมครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแท้จริงนั้น ความจริงนั้นใครเป็นคนบอกว่าจริงแก่นแท้นั้นใครเป็นคนบอกว่าแท้ เพราะอะไรเพราะผมเห็นข่าว ทุจริตอาหารกลางวัน กินขนมจีนคลุกน้ำปลา นี่หรือเปล่าคือแก่นแท้ที่เราต้องตัดสินใจในฐานะผู้บริหาร หรือทุจริตนมโรงเรียนไม่ได้มาตรฐาน สาธารณสุขบอกว่าไม่ได้มาตรฐาน นี่คือผู้บริหารตัดสินใจแล้วใช่ไหมว่าเราต้องเสิร์ฟนมที่ไม่ได้มาตรฐานให้กับผู้เรียน ถึงจะเรียกว่าตัดสินใจที่แท้จริงและเด็ดขาด หรือทุจริตสนามเด็กเล่น ราชการซื้อของแพงกว่าชาวบ้านปกติแน่นอน ชาร์จไม่รู้จะชาร์จยังไง นี่หรือเปล่าที่เราต้องตัดสินใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของเส้นทางในการตัดสินใจ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ มีวิธีการหรือว่ามีกระบวนการที่จะใช้ในการตัดสินใจเนี่ยหลากหลายมากขึ้นอยู่กับประสบการณ์ และสิ่งที่ท่านได้พบได้เจอมา ถ้าท่านเดินทางมาดีโรยด้วยกลีบกุหลาบ พรมยาว แปด เมตร ท่านตัดสินใจได้อย่างราบรื่น ใครก็คอย support ไม่มีปัญหา ตัดภาพมาอีกท่านหนึ่งขวากหนามมากมาย แรงกดดันเพิ่มเติม การตัดสินใจของเขาจะไม่เหมือนกับท่านแรกแน่นอนนะครับ หนทางมีเป็นร้อย แต่เวลาพูดกันหนทางมีเป็นร้อยทำไมไม่ตัดสินใจทำไมไม่เลือกหนทางที่ดีที่สุด คนเราไม่เหมือนกันนะครับ ผมอาจจะเห็นว่าซ้ายดีกว่า ท่านคณาจารย์อาจจะเห็นกับต่างกับผมว่าขวาดีกว่า นิสิต Sec ห้าของผมอาจจะเห็นว่าตรงกลางดีที่สุด วันนี้มาดูกันนะครับ ผมให้ชาร์ตนี้ไปนะครับ ทางซ้ายมือของท่านเนี่ย เป็นการตัดสินใจทางซ้ายมือนะครับ ท่านจะเห็นจากรูปภาพ เด่นออกมาอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ การตัดสินใจทางซ้ายมือเนี่ยเราให้เป็นตัวแทนของการตัดสินใจแบบความกล้า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หลาย ๆ เพื่อนหลาย ๆ ท่านพูดมาเนี่ยกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงระบบ กล้าที่จะต่อสู้เพื่ออวิชาชีพตนเอง กล้าที่จะต่อสู้เพื่อผู้รับบริการของตนเองทำในแนวคิดในสิ่งที่มันเรียกว่านวัตกรรมใหม่ ๆ นะครับ ส่วนทางขวามือของท่านเนี่ยผมเรียกว่าฝั่งของ conservative อนุรักษ์นิยม อนุรักษ์นิยมเนี่ยทำตามคลองครองธรรมเอาไว้ คงไว้ซึ่งกฎและระเบียบ สิ่งที่ทำมาดีแล้วทำต่อไปมันดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นฝั่งของไฮบริด เป็นฝั่งของ center นะครับ คือการนำทั้งสองอย่าง มีทั้งการประนีประนอมและการยึดโยงกับกฎและหลักเกณฑ์เข้ามารวมกัน ข้อดีข้อเสียมีครับ ในความคิดของผมเองเนี่ย การตัดสินใจทางนี้แน่นอนครับหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง sensitive ท่านเนี่ยจะต้องมีความกล้าพอที่จะต้องรับแรงกดดันและแรงประทะจากหลายทิศทาง เพราะท่านแตกแถว แต่ถ้าท่านอยู่ทาง conservative หรือว่าทางอนุรักษ์นิยม หรือว่าทางที่ต้องอยู่ในกฎในเกณฑ์เนี่ยกฎเกณฑ์นั่นแหละครับ จะเป็นตัวคอยกรอบท่าน นวัตกรรมหรือความคิดใหม่ๆ ออกเหมือนกันครับ แต่ช้า ในบางสถานการณ์การตัดสินใจแบบกฎเกณฑ์อาจจะดี การตัดสินใจแบบกล้าที่จะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอาจจะดี หรือการตัดสินใจทั้งสองอย่างเอามารวมกันอาจจะดี ผมมีเนื้อข่าวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการโยกย้าย มหกรรมเงินสะพัดครั้งยิ่งใหญ่ของวงการการศึกษาไทยของเรา กิโลละ หนึ่งแสน บาทมีอยู่จริง กิโลละ หนึ่งแสน บาทมีอยู่จริง อันนี้ข่าวใหม่นะครับที่ขอนแก่นนะครับ ถ้าท่านเป็นผู้นำอะเป็นผู้บริหารนะยิ่งถ้าในเรื่องของการโยกย้ายเนี่ยปะทะหลายแรงเลย ซ้ายกลางหรือขวา ท่านจะปะทะกับเขาได้ไหม หรือท่านต้องยอมเพราะเด็กคนนี้นายขอมาเพราะเด็กคนนี้ลูกนาย คนนี้โปรไฟล์ดีแผ่นพับสวยนามสกุลดัง ต้องยอมไหมนะครับ หรือเอ้ยไม่ได้เราก็รักในอาชีพของเรานะ หรือเราจะอยู่ตรงกลาง เรียกมาประนีประนอมไหม หรือว่าเราจะตัดสินแบบผู้กล้าไปเลย ไม่ได้ครับ เราต้องยืนยันในความหนักแน่นนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับ ดี เอส ไอ สั่งต่อสั่งสอบครับ ตั๋วครูใบละ สามแสน หกแสน เรื่องจริงมีมูลนะครับ เป็นผู้นำทำอย่างไรเมื่อท่านเห็นข่าวนี้ วงการการศึกษาของเรานะฮะ เป็นอะไรที่บอบช้ำมามากแล้วนะครับ ในครั้งหน้าที่พวกท่านทั้งหลายต้องตัดสินใจนะครับ ต้องตัดสินใจหาทางออก Choose wisely ครับ Live well เลือกให้ดีชีวีจะมีความสุข ขอบคุณครับ